แหมภาษาเกมเนี่ย เอาแม่ไปไหน ลากแม่ไปไหน
มา
เดี๋ยวพี่ขอมารวมกันที่แป๊บนึง
ไปนั่ง
เจ๊ขอวันหนึ่ง
เจ๊ขอวันหนึ่ง
เจ๊จะเอาไง
นั่งล้อมวงกัน
เจ๊จะเอาไงกับผมเนี่ย
หันหน้าเข้าหากันเร็วๆ
เจ๊จะเอาไงเจ๊จะเอายังไง
ไอ้ sorry
รู้สึกยังไงคะได้เป็นพี่ใหญ่บ้าน รู้สึกยังไงได้เป็นพี่ใหญ่บ้านครับ
เฟรมนั่งบน
บอกแล้ว
นั่งบน
ขอโทษพลาดเลย
ไม่มัน ผมว่าเหมือนกับดึกๆดื่นๆเขาไม่ให้เข้าหรอก พี่ครับรู้สึกยังไงครับได้เป็นพี่ใหญ่บ้าน
เร็วพี่มา
เอาว่ามา
อันนี้เราคุยกันเอง เราคุยกันเองนะเราคุยกัน
เอาได้
เพราะว่าวันนี้ก็เป็นใช่เป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราจะ
ครับ
อยู่ด้วยกันได้นั่งตรงนี้ใครมีอะไรพูด มีใครจะบอกอะไรกับใครเชิญเลยจ้ะ
เจ๊จะบอกอะไร
เจ๊จะบอกอะไรกับใคร
เจ๊จะบอกใครเป็นพิเศษ
ใครมีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆอ่ะมา
จะบอก เพื่อนครับ
ใคร เอาร้องเต็มที่ลูกมา
ไม่เอา
เอาทิชชู่มาปะก็ เอาทิชชู่หมด
วันนี้นอนด้วยกันแม่นี่ด้วยกันที่ห้องแดนห้องแดน
ใครอยาก
อย่าทรมานกันเลย
ใครอยากจะคุยอะไรอยากจะบอกอะไรอยากจะขอโทษใครอยากจะอะไรก็มาวันนี้วันสุดท้ายนะเพราะว่าวันเสาร์เราจะไม่มีเวลาได้คุยกันแล้ว
วันนี้วันสุดท้ายแล้วพี่
ใช่
พวกเรา12คนเดี๋ยวเรามีอะไร
รักทุกคน
ทิชชู่หมดอ่ะ
เจเริ่ม
มา
เจ๊เอาเจ๊เอา
วันนี้นอนด้วยกันป้าที่ห้องแดน
ยุงกัดดิอย่าทำให้เราหลังเจ็บกัน
สำหรับพี่ก็
ครับ
ถ้าพี่ทำอะไรไป ไม่ดีอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนพี่ต้อง ขอโทษด้วยขอโทษน้องๆด้วยเพราะว่าที่พี่ทำไปพี่อยากให้เห็นทุกคนแบบสนุกไงอยากเห็นทุกคนแบบยิ้มเพราะว่าพี่เป็นคนที่ อยากให้คนที่อยู่ใกล้ๆพี่แล้ว หัวเราะแล้วมีความสุข แล้วก็ ฝากบอกน้องๆ12คนตัวจริงด้วย ถ้าคือดังอยู่แล้วล่ะถ้าดังก็อย่าลืมเพื่อนอย่าลืมกันและกัน นั่นแหละอย่าลืมตัว อย่าลืม คือง่ายๆก็อย่าลืมพวกพี่น้องกันอ่ะ คือมันไม่ใช่เป็นเพื่อนกันถ้ามันเป็นพี่น้องแล้วล่ะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วล่ะ ก็ เราก็ยังต้องเจอกันอีก มีอะไรก็ช่วยเหลือกันช่วยเหลือเจ้ด้วยเด้อ
อยากไปเที่ยว
ไทย
วีหนึ่งวีหนึ่ง
มาใครจะพูดอะไรมาใครจะขอโทษอะไรใครมีอะไรคุยกันเลยครับ
อยากไปเที่ยวด้วยกัน
ไม่ใครมีอะไรจะพูดก็พูดดีกว่า
มา
อยากไปเที่ยวสักที
อยากไปเที่ยวด้วยกัน
อยากไปทะเล
จะมีโอกาสได้ไปไหม
ครอบครัวจะพาไปทะเล
ใครนะใครจะไปนะ
พี่โอกาส
อ๋อข้าวตูก็บอกข้าวตูว่าข้าวตูเลี้ยงด้วย เอาจริงสิ
Tao นั่งคนลุกอยู่ที่บ้าน
กี่คนเนี่ยข้าวตูเลี้ยงข้าวตูจะเลี้ยงนะครับ
มีใครมีอะไรไหมมีใครมีอะไรไหม เดี๋ยวพูดถึงนี้ก่อน
จะบอกว่าพี่เฟรนชิพเป็นคนดีมากครับรักพี่เฟรนชิพมากครับ
โอ้ย
กำไรชีวิตนะเจ้
อะไร
อ่า
มา
เอา
ไม่กล้าพูดพี่เดี๋ยวจะร้องไห้
เอาว่ามา
เลย
เป็นคน sensitive ก็เอาหวยละกัน
เฮ้ยยัง
ยัง
สุดขี้มูกก่อน
เอาอะไร
โอ้โหเรื่องสุดลึกขนาดนั้นเข้าไปถึงต่อไปก็ยังไงดี
มันยากนะกว่าจะรวมกันนี้เพราะว่า ไม่เคยรวมกันเลย
ไม่มีอีกแล้วอ่ะเออ
มันต้องมีสิมันต้องมี
มันต้องมีโอกาสแต่โอกาสมันน้อยไงเพราะว่าพอออกไปต่างคนก็ต่างทำงานบางคนก็อาจจะกลับไปเรียนอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรไหม
น้อย
ค่ะ ก็
ว่ามาครับ
นิสัยของเวยนะคะ ก็เป็นคนที่แบบ อารมณ์ร้อนมาก จะร้องไห้ทำไมยังไม่ได้ด่ามาก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากแล้วก็คือบางทีเวยก็ขอพูดตรงๆว่าเวยควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาที่โมโหอะไรขึ้นมา ก็ ทำบาดแผลให้กับ หลายๆคน แต่ว่า เวยรัก24คนทุกคน แล้วเวยไม่มีเจตนาที่อยากจะทำร้าย แต่ว่าบางทีแบบ คือเวย หยุดไม่ได้ เวยก็ขอโทษทุกคนด้วย แล้วก็อยากจะบอกว่าความรู้สึกตอนที่ 18 คนก็รู้ดีตอนที่ออกมาอยู่ข้างนอก ก็เปิดดูเพื่อนๆทุกคนทุกวันแล้วก็ คิดถึงมาก
ขอบคุณครับ
แล้วก็ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้ว24 คน อีกหน่อยมันก็คงเป็นเรื่องยากแล้วที่จะมาอยู่ด้วยกันทั้ง 24 คนแบบนี้อีก แล้วก็ ในอนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรแบบ
ที่มันกระดาษชิจ้า
และอีกข้างมาอีกข้างอะไร
พี่มันยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
ไอ้ชอบไอ้ปอยชอบ
อย่าเพิ่งมันเสียบรรยากาศวางไว้ก่อน
เสียตั้งแต่เกิดมาแล้ว
มา
ค่ะ
สั่งน้ำหมูก่อน
ก็นั่นแหละค่ะ
พี่ตั้มต้องใช้ค่ะไม่ใช้ไม่ได้พี่
คือตอนนี้ต้องทำม้วนละ
ตาม
เฮ้ยเขาเป็นคนเซนซิทีฟ ก็อยากจะฝากว่าแบบคือพวกเรา24คนก็อยู่กัน ก่อนเข้าบ้านด้วยเดือนนึงอะไรเงี้ยพวกเราก็รู้นิสัยกันแล้วว่าใครเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ยอมรับข้อเสียซึ่งกันและกันได้แล้วก็อยากจะฝากไม่ใช่ฝากบอก
อ๋อ เป็นการใช้ภาษาที่รวบรัดไม่เสียเวลา
ก็ทั้งตัวไหวแล้วก็เพื่อนๆด้วยว่าแบบ ออกไปก็คือ AF8 ก็อยากให้ออกไปแล้วมีแต่คนชื่นชมมีแต่คนรักเห็นว่าเออเฮ้ยมันดีวัยรุ่นนี้อะไรเงี้ย ก็ คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วที่คือไหวเชื่อว่ามันยากมากที่แบบออกไปแล้ว12คนตัวจริงก็ต้องมีงานอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้เจอกันแล้วก็ต้องไปอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ย ก็ไหวแล้วทุกคนมากเลย ขอโทษที่ทำให้ เพื่อนๆรู้สึกไม่ดีแล้วก็ขอบคุณมากไว้สนุกมากเลยก็ มาอยู่ในบ้านนี้ก็เราทุกคนก็มีความฝันเหมือนกัน แล้วคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน อยากไปในจุดเดียวกันมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีความสุขมากมาอยู่ที่นี่ก็ร้องเพลงเต้น ด้วยกันทุกอย่างใช่ไหม
เจ็บจอย
ไปก็ รู้สึกดีใจมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ ฝากบอกทุกคนไม่รู้จะได้เจอ6 คนอีกไหมวันเสาร์
เจอดิ
เจอแบบก่อนขึ้นเวทีอะไรเงี้ยแต่ก็อยากจะบอกว่า ให้ทำโชว์ออกมาให้ดีเพราะว่ามันเป็นทิ้งท้ายแล้วว่า AF8 ออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยใครจะได้เป็น The Champion ใน6 คนนี้ The Winner ไม่ใช่ The Champion
ก็กลับเอาใหม่ค่ะ5 4 3
แล้วก็ฝากถึงใครดี เดม อย่างที่ทุกคนบอกอะไรให้มั่นใจในตัวเอง เข้าใจไหม มั่นใจไหม
นิดนึงนิดดิง
นิดจริง
นิดนึง
จุด
เลย
ก็แหละ
โอ้ยเจ๊ทำผมอย่างนี้เหรอ
ก็
กินด้วย
ทุกคนก็แบบพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจมมันดีขึ้นเนาะเก่งขึ้นเยอะเลย ก็ไปทำให้สมมาภูมิอย่าทำให้ตัวเองเสียใจ เพราะว่าการแบบ ขึ้นไปแสดงอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนแสดงเรารู้ว่าเอ้ยมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่บางคนจะบอกเฮ้ยดีแล้วแต่ตัวเราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีถ้า
อืม
ใช่แต่ถ้าตัวเรารู้สึกว่ามันดีแล้ว แล้วเขาบอกว่าไม่ดีอ่ะมันก็ยังดี
ใช่
อืม
อย่าทำให้ตัวเองผิดหวังอย่าทำให้ตัวเองเสียใจก็
ถ้าจะแรงขนาดนี้
ไม่เก็บไม่เก็บ
แล้วก็
เก็บไว้เก็บไว้
พูดนานไปไหมไม่เป็นไรเนาะ
อืม
แล้วก็พี่ต้น
ฟิล์มเยอะ
บรรยากาศเสียหมดเลย
เพิ่งสังเกตเห็นว่าเจ๊ไว้หนวดด้วยนี่
มันก็เคยป่า มันสังเกตอะไรหนวดเจ้ อย่างอื่นมีให้สังเกตเยอะแยะ
เขียวชัด เขียวชัด แล้วก็หาถึงพี่ต้น พี่ต้นก็
พูดดีๆขวัญใจเจ้
โอ้ยว่าเนย
เจ้ล้อเล่นทำไม
พี่ก้อนเอาช่วยเราหน่อย
ก็ พี่ต้นเป็นคนที่แบบ คือตอนออดิชั่นประกาศผลก็ยืนอยู่ข้างกันแล้วก็จับมือกันคุยกันไว้ว่าแบบสักวันหนึ่งเราต้องได้ร้องเพลงด้วยกันดูโอกันอะไรเงี้ย
อืม คือสนิทกัน
ใช่แล้วก็อยู่ในบ้านก็ไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงกับพี่ต้น ก็อยากร้องเพลงกับพี่ต้นออกไปถ้าเกิดมีโอกาสก็ ร้องเพลงด้วยกัน ใช่ไหมแล้วก็พี่ต้นไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ต้นเครียดเรื่องอะไรที่คุยกับผู้ใหญ่แต่ก็อยากจะบอกพี่ต้นเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ทำโชว์ออกมาให้เต็มที่ไว้ก็รักพี่ต้นมากแล้วก็ตามไปคิดถึงพี่ต้นมากเลย แล้วก็เห็นพี่ต้นบ่นคิดถึงในบ้านด้วยมีคนไปบอกในทวิตเตอร์อย่างนี้
คิดถึงไงก็ก่อนเลยไป
ไป
แค่นั้นแหละ
ชง
ไอ้นี่ชงผิดเวลาขม ชงขม ใคร
คือกล้องกำลังจับตรงนี้อยู่เขากอดกันกู
สังเกตว่าหวยซีเรียสพี่จอนนี่หยิบไส้กรอกขึ้นมากินทีละชิ้น
อย่าวะพี่ ชินาโร่ ค่ะ อะไร ซีเรียสต่อ
โอ้โห สุดท้ายของจอย
แล้วก็ฝากถึงพี่ Kacha นะคะ ฝากถึงพี่ Kacha แล้วกันนะคะ ก็อยากจะให้พี่ Kacha รู้สึก สลดเลย
เอ้า
ก็ไม่รู้เพราะว่าเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ Kacha ก็เลยดูแบบเหมือนซึมๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็คือ ไม่รู้ว่าพี่ Kacha มีเรื่องกังวลใจอะไรอยู่ลึกๆหรือเปล่า แต่ก็ อยากจะบอกว่า ให้กำลังใจพี่ละกันทำไว้เต็มที่
ดูสิดูรับรู้อารมณ์สิ
ไม่เจอใจ
ก็ทำให้เต็มที่พี่ล่าฝันมา3 ปีแล้ว เราเชื่อว่าพี่ทำได้ค่ะ
conditioner
เอ้า เสียบรรยากาศมันเลยอะ
นี่น่ะเล่นอะไรเนี่ย
พักพี่ Kacha เครียดแทน พี่ Tao
อา Tao
หล่อใช่
หล่อใช่ มีหมวก
ทำไมต้องใส่หมวก
ไม่เอานั่งใหม่
นั่งยังไงก็ไม่สู้ไทยหรอก
อ๋อนั่งหล่อทำไมพี่
อุ้ย
เห็นพี่เวชิปนั่งอ่ะเห็นพี่เวชิปนั่ง
มาก๊อปปี้ทำไมเจ๊ล่ะ
เป็นเหมือนเจ๊ล่ะ
เขียวเชียว
แหม
คนป่านั่งอยู่นี่นะ
ทำให้พี่ Tao ตื่นเต้น ใครต่อเดี๋ยวคิวไว้หมด
มาเดี๋ยวคิวหมด
มีใครพูดไหน
ยังไม่หมดอ่ะให้เขาหมดกัน
อ่ะพี่ Tao ก็พี่ Tao เป็นลูกพี่น้อง
พี่แก๊งเรา
แก๊งชาวเน็ต
มือซ้ายและมือขวาไง
ใช่
มือซ้ายและมือขวา
เราจะ
ซ้ายและตีนขวาเอา เดี๋ยวโป้ยมันจะเอา
ก็ ต่อ รู้สึกพูดนานสุด ก็ออกมาบ้านไปก็คิดถึงพี่ Tao มากเหมือนกัน พี่ Tao ก็ ร้องไห้
มองหน้ามองหน้ามองหน้า
ไม่เอาพี่ไปร้องไห้
คือที่เหวยพูดอย่างนี้คือมันจะมีคนที่ได้เป็นนักร้องหรือว่าเป็นคนที่ ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิดไว้อะแล้วอาจจะมีคนที่ ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองหวังไว้ คือเวลาตรงเนี้ยก็อาจจะไม่ตรงกัน อาจจะไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ป่วยอยู่เชียงใหม่ด้วย
มันจะมีคนสมหวังแล้วก็อะไรอย่างนี้มันธรมดา
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอ่ะต้องมีคนที่สมหวัง
เออใช่
แล้วก็ ให้พี่ Tao สู้ก็ตั้งแต่ ออดิชั่นตั้งแต่ week แรกเข้ามาพี่ Tao ก็พัฒนาขึ้นมา จนแบบ เคยทำได้ดีมากเลยจนได้เป็นโชว์ที่ดีที่สุด ของ week ด้วยเคยได้เป็นโชว์แล้วก็ ไม่รู้แต่ว่าตอนอยู่ในบ้านถึง3 week แต่ว่าพี่ Tao ดูแลน้องแล้วก็ทุกๆคนดีมาโดยตลอด แล้วก็
ทำมาก่อนสิ โอ้
อาปูมาต้องจับ
แล้ว อันนี้เป็น
ถ้าเหลือ
ไม่อยากให้มัน
โอ้รู้มุมกล้อง
เดินไปวน
พี่จอยพี่จอย
ต้องจับอยู่นี่
ทนซัมซุงทน
โอ้ยไม่มีใครว่าพี่หรอก
แล้วออกตัว
แล้วก็ยาแหลม ยาแหลมยาแหลมยาแหลม
อย่าหลอมหลาม
ยาแหลมนี่ตอนนั้นยังไม่ค่อยได้คุยกับยายแหลมเท่าไหร่เพราะยายแหลมยังไม่ร้ายกาจเท่านี้ แล้วก็ อุ้ยอุ้ย
มันนะ
ต่อก่อน
เห็นวิวัฒนาการของยายแหลมปะ มันสัตว์เลย ว่ายาย
ยายมาเต็มเลย
จริงยายมาเต็มมาก
ก็รักพี่แพรวมากนะคะพี่แพรวแบบดูแลดีมากเลย สมัยที่อวยอยู่พี่แพรวเป็นหัวหน้าเป็นเจ๊ใหญ่
เจ๊ใหญ่